สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ร้าน Copper Beyond Buffet นะคะ อยู่ที่สาขาใหม่ล่าสุด Gaysorn Amarin ชั้น สาม ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าที่สาขานี้เนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้าง เราก็จะเจอบาร์ เครื่องดื่มไนโตรก่อนเลยค่ะ ก็จะมีฟุตพัน ชาเขียวมะลิ ชานมไต้หวัน ชามะนาว แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เราก็จะเอาแก้วที่โต๊ะนะคะมาวางไว้ ขอเป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่สาขา Gaysorn Amarin จะมี สอง ราคานะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ต ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตค่ะ สามารถนั่งกินได้เป็นเวลา สอง ชั่วโมงเต็มค่ะ โดยจะแบ่งเป็นรอบเวลาซึ่งบุ๊งจะนำลิงก์จองนะคะ ไปใส่ไว้ตรงนี้และในส่วนของ description ค่ะ นอกจากเมนูแพ็กเกจปกตินะคะ ก็จะมีเป็นเมนูแบบพรีเมียมด้วย ซึ่งวันนี้บุ๊งจะมารีวิว สอง แพ็กเกจด้วยกันค่ะ ก็คืออันแรกแพ็กเกจ M นะคะ บาฟุนอูนิหรือไข่หอยเม่นบาฟุนจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แพ็กเกจ M ราคาจะอยู่ที่คนละ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทเน็ตค่ะ ราคานี้ก็คือจะได้รับเป็นตัว Luxury บาฟุนอูนิเซตตัวนี้นะคะ อูนิ ไข่ปลาแซลมอนค่ะ ข้าวญี่ปุ่นแล้วก็เป็นสาหร่ายค่ะ อันนี้คือเมนูพรีเมียมที่จะได้รับใช่ไหมคะต่อหนึ่งคน แล้วนอกจากนี้ก็สามารถที่จะไป enjoy อาหารในไลน์บุฟเฟ่ได้แบบไม่อั้น ใส่อูนิลงไปนะคะ แล้วก็ ไข่ปลาแซลมอน วาซาบินิดนึง อื้อหือ มันนุ่มแบบละลายในปากมากเลยค่ะ โอ้ ในไข่ปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ มียูสุด้วยนะ เวลากินเข้าไปเนี่ยก็มันก็จะไม่เลี่ยน แล้วก็จะมีความสดชื่นนิดๆค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบอูนินะคะ นอกจากแพ็กเกจ M ที่บุ๊งรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย สามารถที่จะสั่งเป็นแพ็กเกจ L ได้อยู่ในราคาคนละ สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ราคานี้นะคะจะได้เมนูอูนิที่ create โดยเชฟมิชลินทั้งหมด สาม จานค่ะ คือได้ไปหมดนี่เลยนะ ไม่ต้องเลือก กุ้ง Canadian Lobster ค่ะ ข้างบน top ด้วยคาเวียร์แล้วก็มีอูนิ อือหือ โอ้โห lobster สุกกำลังดีมากมากๆเลยค่ะ อืม ในนี้นะคะจะมีมันฝรั่งนะคะ หั่นเต๋า แล้วก็มีต้นกระเทียมค่ะ ตัวซอสเนี่ยมี base เป็นมิโซะ รสชาติเนี่ยจะมีความ creamy แต่ไม่เลี่ยน แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆค่ะ เค็มหน่อยๆ แล้วก็แบบได้ความหวานนุ่มจากตัวอูนิ อร่อยมาก โอ้อันนี้แบบ very good Cold capellini เป็นเส้นแคปเปอรินีนะคะ เสิร์ฟแบบเย็นค่ะ และด้านบน top ด้วยกุ้งอาร์เจนตินาและอูนิ เส้นแคปเปอรินีก็คือเป็นพาสต้าเส้นเล็กที่สุดค่ะ ตัวนี้นะจะนำไปคลุกเคล้ากับซอสที่มีส่วนผสมของยูสุด้วยนะคะ ด้านบนจะ top ด้วยกุ้งหวานอาร์เจนตินาค่ะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งดิบเกรดซาชิมิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะทานแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะมีตัวบาฟุนอูนิหรือไข่หอยเม่นนั่นเอง อื้อหือ อร่อยมากเส้นคาปเปอรินี่ของที่นี่นะคะ มีความสุกแบบ al dente มันก็จะมีความกรุบๆนิดๆใช่ไหมตัวซอสเนี่ยมีรสเปรี้ยวหวานกินแล้วสดชื่นมากๆค่ะ อันนี้แบบ เป็นเมนูเด็ดของคอปเปอร์นะ คือกุ้งอันเนี้ยมันดิบ แล้วบุ้งอะกินไม่ได้ เดี๋ยวอันนี้จะให้ออโต้กินให้ Crab and บาฟุนอูนินะคะ egg line อารมณ์แบบไข่ตุ๋นน่ะ แล้วข้างบนเป็น lobster cream มีเนื้อปูแล้วก็บาฟุนอูนิค่ะ อืม อันนี้ก็นุ่มละลายในปากเลยค่ะ อืม เนื้อปูหวานมาก เมนูต่อไปนี้คือสั่งกินได้ไม่อั้นเลยนะ truffle soup นะคะจะอยู่ที่ station นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ station ของทอดค่ะก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะอย่างวันนี้จะมีเป็นไก่ทอดค่ะ กุ้งสอดไส้ซอสทาท่าทอดกรอบ ปอเปี๊ยะไส้มาโยค่ะแล้วก็เป็นกุ้งทอดเทมปุระนะคะ station ข้างๆกันจะมีหนวดปลาหมึกเสียบไม้ย่าง กุ้งเสียบไม้ย่าง แล้วก็หนวดปลาหมึกทอดค่ะเมนู signature ที่มาคอปเปอร์ห้ามพลาดนะคะก็คือซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเองเสิร์ฟพร้อมกับครัวซองฝรั่งเศสค่ะ สิ่งที่ผมชอบทำที่สุดก็คือเอากุ้งเทมปุระ จุ่มในซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลแบบนี้ อืม อืม Seafood on ice ค่ะหอยนางรมสุราษฎร์ค่ะตัวอบอ้วนหอยแมงภู่นิวซีแลนด์กุ้งค่ะกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ปลาหมึกดองซีอิ๊วอันนี้อร่อยมากนะห้ามพลาด มุมซาชิมินะคะสามารถสั่งได้เลยมีแซลมอน ฮามาจิ โฮตาเตะ กุ้งแดง ปูอัด แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ ขอบคุณค่ะ ไส้กรอกซามูไรพะโล้ค่ะอันนี้เป็นหมูสามชั้นเอาพะโล้ให้ถ้วยหนึ่งค่ะ เนื้อปูหวานค่ะตัวแกงเนี่ยก็คือเข้มข้นหอมเลยมีกลิ่นใบชะพู อร่อย อืมเมนูพะโล้เนี่ยโอเว่นชอบใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
จริงๆสิ่งที่มึงชอบทำคืออะไรรู้ไหมเอาไข่พะโล้เนี่ยนะ
หอมจนมัน
มากินกับแกงเขียวหวานค่ะ อุ้ย อืม มาที่นี่นะคะห้ามพลาดก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะเป็นเมนู signature ของที่คอปเปอร์นะคะเอาเป็นเกาเหลาเนื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเขาจะใช้เนื้อวากิวสไลซ์บาง สังเกตว่ามันนุ่มขนาดนี้เลยนะ เป็นเมนูที่มาคอปเปอร์คือห้ามพลาดเด็ดขาด ข้าวซอยมีเป็นแก้มหมูแล้วก็แก้มวัวตุ๋นนะคะ เอาเป็นแก้มวัวค่ะ หอมแดงซอยนะคะผักกาดดอง มะนาว พริกแห้งทอดค่ะ บีบมะนาวให้หน่อยสิ
กี
เอ้า บีบให้มันหน่อยสิ
ไม่
อ่ามาไม่ใส่ก็ได้ <laughs>
นี่
น่าเกลียดจริง
ของน้องๆใส่สิ เมื่อไหร่อ่ะ
ข้าวซอยเนี่ยก็จะเป็นบะหมี่นะคะ ในน้ำแกงข้าวซอยเสิร์ฟพร้อมกับแก้มวัวตุ๋นค่ะ ตุ๋นแบบนุ่มเลยค่ะ นุ่มขนาดนี้เห็นไหม นี่ไม่ได้ออกแรงเลยนะจะบอก อืม คือข้าวซอยเนี่ยจะมีบะหมี่สองอย่างนะคะ เป็นบะหมี่ลวกแล้วก็บะหมี่ทอดกรอบ เราก็ยังกินแก้มวัวต่อไป อืม อันนี้คือครัวย่างค่ะ สเต็กเนื้อ striploin ค่ะ ที่ครัวย่างก็จะมีเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะคะ เนื้อใบพายรมควัน ลิ้นวัว เมนูใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็น prime rib นะคะ จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เป็นเนื้อวัววากิวนำเข้าจากออสเตรเลีย เสิร์ฟพร้อมกับมันบด แล้วก็ซอสเกรวี่ค่ะ ขอสี่ชิ้นค่ะ นี่เนื้อ prime rib เขานะมันนุ่มมาก เขาจะเอาตัวนี้ไปรมควันด้วยดังนั้นเนี่ยจะมีกลิ่นหอมรมควันเป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์คอปเปอร์เลยค่ะ เนื้อใบพายเขานุ่มมากสังเกตจากตอนหั่นได้เลยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะเอาเนื้อไปรมควัน เช่นกันดังนั้นเนี่ยตัวเนื้อใบพายอันนี้นะคะก็จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ อืม อืม ลิ้นวัวซูวีนะคะ ข้างนอกเนี่ยกรอบนิดๆ ข้างในนุ่มมากเลยค่ะ กินกับเอเกลือบ๊วยมะนาวเนี่ยนะ ทุกครั้งที่มาที่คอปเปอร์นะคะบุ๊งจะกินลิ้นวัวเนี่ยอย่างน้อย สิบสอง ชิ้นน่ะ คือมันอร่อยขนาดนั้นเลย นี่ อันนั้นของโต้
Even I like it.
จุดที่มีคำว่า order here เนี่ยก็คือสามารถที่จะสั่งอาหารได้หมดเลยนะคะ เต้าหู้โฮมเมดซอสฟัวกราค่ะ ตัวนี้จะเป็นเต้าหู้โฮมเมดแบบนุ่มนะคะนำมาคลุกกับแป้งแล้วก็ทอดให้กรอบเล็กน้อยค่ะ ทานคู่กับซอสฟัวกราที่มีส่วนผสมของมิโซะ คือตัวซอสเนี่ย มันจะมีความเค็มๆมันๆแล้วก็หวานนิดๆค่ะเต้าหู้เนี่ยนุ่มมาก กินด้วยกันกับซอสนี่คือเข้ากันสุดๆ ปลาฮามาจินะคะ แบบดิบค่ะ สไลซ์บาง และเสิร์ฟพร้อมกับซอสที่มีรสชาติเปรี้ยวนำค่ะ มี base เป็นพอนสึ อืม ตัวซอสเนี่ยจะออกรสเปรี้ยวหวาน อืมสดชื่นต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ ในนี้มีกุ้งอยู่สองตัวนะ อืม อืมชัดเข้มข้นมาก เปรี้ยวนำค่ะ แล้วก็เผ็ด อืม ชอบ หอยเชลล์ฮอกไกโดสาหร่ายฮิจิกิซอสเสาวรส เป็นหอยเชลล์ฮอกไกโด แบบดิบนะคะ อืม ซอสออกรสเปรี้ยวหวานค่ะโอ้โหสดชื่นมากเลย นี่คือทงคัตสึเอาโต๊ะกินยัง
ยังฮะ
ไม่เคยชิมเหรออู้กรอบอ่ะ เป็นชุบเป็ดขนมปังทอดสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่เคยกิน
อันนี้อร่อยมาก จะบอกว่าหมูอ่ะนุ่มไม่แห้ง แป้งทอดข้างนอกคือกรอบค่ะ ตัวซอสเป็นซอสทงคัตสึมันออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานน้อยๆนะคะ คอฟเฟิลแฮมชีสค่ะ คอฟเฟิลคือแป้งครัวซองนะคะ เอาไป toast ในเครื่องทำวอฟเฟิลค่ะ ตัวนี้จะผ่ากลางแล้วก็สอดไส้ด้วยแฮม แล้วก็มีชีสอ้าว หล่น
Last one.
<laughs> โอ้ มันให้อารมณ์คล้ายๆกินพวกเมนู brunch กุ้งจัมโบ้ซอสข้าวโพดค่ะ เป็นกุ้งตัวใหญ่นะ อันนี้จะ สุกแล้วเรากินได้ เสิร์ฟพร้อมกับซอสข้าวโพดแบบสไตล์ creamy ค่ะ ตัวซอสข้าวโพดอ่ะคือกลิ่นข้าวโพดแบบชัดเจนโดดขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว ใส่เสื้อแป๊บ ปลาฮาลิบัตซอส white truffle ค่ะ จะเป็นเนื้อปลาฮาลิบัตจากนอร์เวย์นะคะ นำมา sear จนกระทั่งหนังกรอบค่ะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซอส ที่มี base เป็น white truffle อือหือ ซอสตัวนี้คือดีมาก มากมาก แนะนำว่าห้ามพลาด ซอสจะมีรสเปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็มแล้วก็หวานน้อยๆค่ะ อร่อยมาก หอยเชลล์โฮตาเตะซอสเมนไตโกะค่ะ เราชอบซอสนี้นี่เขา sear หอยเชลล์ได้สุกกำลังดีมากข้างในมีความฉ่ำอยู่นะคะ ข้างบนเนี่ยเป็น crumb พิสตาชิโอนะ ชอบซอสนี้มาก ปลาอลาสก้าโซค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับซอส beurre blanc แล้วก็ครีมแครอทส้มนะคะ เราหั่นปลาชิ้นใหญ่มากเลย <laughs> อืมปลาเนี่ยเขา sear ตรงด้านบนเนี่ยกรอบนะคะ ซอสจะออกรสเปรี้ยวหวานนิดๆค่ะ ตัวนี้เป็นปลาฟิออสเทาที่นำไป sear จนหนังเนี่ยมันกรอบมากนะคะ <laughs> กรอบจริงอ่ะ ซูชิอินารินะคะ ก็คือเป็นฟองเต้าหู้แบบหวานของญี่ปุ่นค่ะข้างในเป็นข้าวซูชิค่ะ top ด้วยยำสาหร่ายข้าวโพด แล้วก็มีไข่กุ้งนะคะ ตรงนี้เป็นอุ้ยอันนี้คือไข่หวาน เป็นซูชิที่บุ๊งชอบมากกินได้แบบนี้ไม่ต้องจิ้มเลย อืมเต้าหู้เย็นนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับโฮตาเตะนี่โฮตาเตะอยู่ด้านบน แล้วก็มีกระเจี๊ยบค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่กินแล้วสดชื่นมากนะ อืมตัวซอสเนี่ยมีกลิ่นหอมยูสุแล้วก็รสเปรี้ยวหวานค่ะ ซูชิปลาฮามาจิค่ะ ด้านบน top ด้วยไข่ปลาแซลมอนนะคะ อันนี้เป็นซอสยูสุ โรปลาแซลมอน burn ไฟค่ะ ข้างในสอดไส้ด้วยไข่หวานปูอัดค่ะ มีไข่กุ้งนะคะ ข้างบน top ด้วยปลาแซลมอน burn ไฟเล็กน้อย แล้วก็ทาด้วยซอส ซอสเทริยากิ ทาโกะวาซาบิซูชิค่ะหนวดปลาหมึกแบบดิบค่ะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมกับตัววาซาบิค่ะ หืม รสจัดมาก
ทาโก mayo spicy ซูชิ
อันนี้จะมีความ creamy รสเค็มๆ เผ็ดๆ นะคะ แซลมอน spicy mayo ค่ะ แซลมอนซอสใส่เกียว ตัวข้างด้านบนจะ burn ไฟทั้งคู่นะคะ ลิงกุนี่ซอสลักซาซีฟู้ดค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นซอสลักซาของทางสิงคโปร์นะคะ เอามาผัดกับตัวเส้นลิงกุนี่ซึ่งจะเป็นพาสต้าเส้นใหญ่กว่าสปาเกตตี้หน่อยนึงออกแบนๆ แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าเฟตตูชินี่ค่ะ เมนูนี้จะใส่เป็นกุ้งกับปลาหมึกค่ะ อันนี้เป็นพาสต้าที่ Boonk ชอบมากเลยนะ เพราะว่าตัวซอสลักซาเขาอะมันกินแล้วแบบได้กลิ่นลักซาเหมือนที่สิงคโปร์เลย เพียงแต่ว่าตัวซอสจะเข้มข้นกว่าเท่านั้นเอง อืม ซากุระเอบิแคปเปอรินี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเส้น แคปเปอรินี่เส้นเล็กที่สุดนะคะนำมาผัด ใส่พริกกระเทียม แล้วก็ซากุระเอบิก็คือกุ้งตัวเล็กๆนี่แหละค่ะ มีสาหร่ายด้วย พาสต้านี้จะรสชาติจัดจ้านมีความเป็น Asian อยู่นะคะ ผัดแบบ รสชาติเผ็ดเลยอ่ะ แล้วก็เค็มๆมันๆ ลิงกุนี่ซอสเมนไตโกะนะคะ ใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ Boonk ชอบกินนะไอซอสเมนไตโกะเนี่ยมันจะแบบเค็มๆมันๆ แล้วก็จะมีกลิ่น หอมเป็นเอกลักษณ์ อืม ลาวิโอลี่ผักขมค่ะอันนี้จะผัดกับซอส มะเขือเทศเชอรี่นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นเบคอน มีกระเทียม จะบอกว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากใช่ไหมโต๊ะ
I agree.
พอผัดกับตัวซอสมะเขือเทศเนี่ยมันรสชาติเปรี้ยวนำกินแล้วสดชื่นอร่อยมาก อืม มุมกดน้ำได้เองนะคะ มีน้ำแข็ง แล้วก็น้ำอัดลมค่ะ กาแฟ ชา ไอศครีมมีทั้งหมด สี่รสชาติค่ะ มีวานิลา ช็อกโกแลต เสาวรส แล้วก็ราสเบอร์รี่ซอเบต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ วิ กินไอติมสามรส ไอตัวซอเบต์ของที่เนี่ยมันสดชื่นมากเลยนะ อันนี้คือของโปรด Boonk นะคะ เป็นทาร์ตคาราเมลค่ะ ข้างล่างเป็นแป้งทาร์ตกรอบๆค่ะ ข้างในเนี่ยเป็นคาราเมลล้วนๆ แล้วก็มีบัตเตอร์ครีมคาราเมล top ด้วยอัลมอนด์กรุบกรอบอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นขนมหวานที่ Boonk ชอบที่สุด อืม อืม ซุปเย็นกาสปาโชสับปะรดนะคะ มันจะเป็นสับปะรดหั่นเต๋า แล้วก็เสิร์ฟแบบเย็นจัดเลยนะ อร่อย สดชื่นสุดๆ อืม อันนี้ก็เป็นขนมหวานที่เราชอบสุดเหมือนกัน <laughs> brioche
This is no, this is this is the best. You cannot deny.
จริง อันนี้คือ brioche banana almond mousse ค่ะ คือเขานำไป toast จนกระทั่งกรอบนอกนุ่มในค่ะ กล้วยเนี่ยอร่อยมาก
อร่อย
อืม อืม เมนูที่ Boonk ชอบมากที่สุด สาม อันดับแรกก็คือ อันดับหนึ่งยกให้ prime rib กับลิ้นวัวซูวีค่ะ อันดับที่สองนะคะ ยกให้ตัวคาเปรินีกับอูนิและกุ้งหวานอาร์เจนตินาค่ะ อันดับที่สามยกให้ตัวนี้ค่ะ เต้าหู้ซอสฟัวกรา
อันดับหนึ่งคือเหมือนมัมเลยคือลิ้นวัวซูวี อันดับสองคือแซลมอนซาชิมิมันสดโอเคมันอร่อยอันดับสามคือ
brioche banana นั่นเอง
วันชอบเจมเมลี่พาสต้า pink salt ฮะ ที่สองชอบเฟตตูชิน่หอยเชลล์ฮะ ที่สามชอบปลาฮาลิบัตฮะ
ถ้ายังไงเดี๋ยว Boonk อาโต้แล้วก็เว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย